ทนายคะทำไมคนที่หมิ่นประมาทคนอื่นถึงไม่ติดคุกคะ สวัสดีค่ะ ทนายพราวรวีค่ะ มีคนถามว่าทนายทำไมเราฟ้องคนที่หมิ่นประมาทเราอ่ะ ผ่านโซเชียลแล้วทำไมเขาไม่ติดคุกล่ะ มาทนายเล่าให้ฟังค่ะ แน่นอนค่ะ หลายคนถามว่าแล้วทำไมเขาถึงไม่ติดคุกล่ะคะ สิ่งที่เราต้องรู้นะคะ เวลาฟ้องศาลคดีหมิ่นประมาทนะคะ หมิ่นประมาทโดยการโฆษณา มีทั้งอัตราโทษปรับ แล้วก็มีทั้งอัตราโทษจำคุก แต่โดยปกติค่ะ คนพวกนี้ใช้วิธีการรับสารภาพค่ะ เป็นเหตุแห่งการบรรเทาโทษนะคะศาลลดโทษให้กึ่งหนึ่ง และถ้าไม่เคยทำผิดศาลก็มักจะรอลงอาญาค่ะ และนี่คือช่องว่างว่าทำไมคนที่ปากดีมันถึงไม่ติดคุกนั่นเองนะคะ แต่อย่างไรก็ตามก็ไม่ใช่ทุกคนนะคะ ที่จะไม่ติดคุกนะ เพราะอะไรรู้ปะเพราะว่าต้องดูพฤติการแห่งการกระทำความผิดด้วยว่าทำหลายครั้งหรือเปล่า แล้วถ้อยคำมันรุนแรงไหม แล้วมีการชำระเงินค่าเสียหายหรือเปล่า ไม่ใช่แค่รับสารภาพแล้วจะหลุดนะจ๊ะ ดังนั้นดูเป็นเคส by เคสไปนะคะ มีปัญหาปรึกษาข้อกฎหมาย โทรหาทนายพราวรวีได้นะคะ